โอ้
ทางฝั่งแดง
อ่าประเภท
ฝั่งแดงให้เก็บมาที่หกร้อยบาทครับฝั่งแดงมีไหมครับ ทีมงานทางฝั่งแดงถ้ามีก็เก็บมาแค่หกร้อยก็พอครับทางย้อยน้อย
แล้วก็ต่อยสามยกนะครับคู่นี้ทางด้าน
โอ้
รถถังมาแจ้งว่าขอต่อยสามยกนะครับ
เพชรซาลาเปามีไหมหกร้อยเพชรซาลาเปา โอ้ช่วงนี้ซาลาเปาขายไม่ค่อยดีครับ เนื่องจากจะเอาไปขายทีไรไอ้มุมแดงนี่แหละกินหมด นี่ เอามารับคืนก่อน โอ้ย ดากมันมากินผ่าแท้มุมแดง ลองไม่ดึงผ่าออกให้มันเลยนะ <laughs> โอ้ แดงนี่แดงสิบสามปีป่ะ โอ้ ไม่ได้ใส่กระจับอีก โอ้ยมันสิบ่ถือหำ
โอ้ยศูนย์พันแท้แล้วบานเนี่ย
เออน้ำเงินฟังไม่ได้จะไปตีแถวหำมันเด้อ เออ โอ้หนาคือไม่ไทยสันแห่งน้ำเงิน เอา แดงนี่เจ้าถิ่นบ้านตูมครับแม่ดูสเต็ปเท้าครับแม่นมนี่ก็ โอ้ถ้าเป็นสาวๆน่าจะประมาณสิบสี่สิบห้าครับ เออหน้าอกประมาณนั้น อ่าส่วนน้ำเงินนี่จากหนองแปนครับโอ้ยแม่ทิ้งทั้งไหลครับหมัดขวาครับ ย้อยน้อยครับ น้ำเงินนี่รถถัง โอ้มันมันรถถังในการสวนเลยครับ ย้อยน้อยพยายามหาช่องออกออกมันครับ โอ้ชกชกแบบสากลนะครับ ไม่ต้องมีอาวุธอื่นละอ้าว โอ้นี่แข้งมาแล้ว ใครว่ามวยบ้านตูมไม่มีเดิมพันแล้วไม่สู้นี่ซอก ซอก โอ้ย้อยน้อยครับนี่รถถังพยายามผลักออกไปครับ เอ้ยดาว
หาดูยากครับมวยแบบนี้ นอกจากอาจารย์อิทธิศักดิ์เท่านั้นเอามาให้พี่น้องดู
โอ้ โอ้การบำรุงไม่ต้องห่วงพี่อุทิศการบำรุง โอ้
บำรุงถึงว่างั้นเถอะ
มื้อเย็นนี่กินไม่อิ่มนอนไม่หลับครับมวยรุ่นนี้
โอ้ดูครับ
โอ้รถถังนี่ใจเย็นครับ
ประเภทหมูพันเนื้อครับ
โอ้กระแทกซ้ายครับรถถัง ย้อยน้อยครับแต่ผมดูแล้วมันย้อยไม่น้อยพี่อุทิศย้อยใหญ่
ย้อยใหญ่ย้อยใหญ่
โอ้ทั้งพุงทั้งนมครับ โอ้ย้อยใหญ่แล้ว
อ่าพักก่อนพักก่อน
ตอนนี้เก้าอี้ถาดรองน้ำขึ้นด้วย
เอา เออเอา ตอนนี้ไล่เลียงไว้สิบเอ็ดคู่นะครับ
โอ้
คู่นี้คู่ที่สี่คู่ห้าเป็น กระเบนขาวกับเพชรน้องนิว คู่หกเป็นเพชรสยามกับกุมารดำนะครับ
เอา
คู่เจ็ด จะเป็นสองพยัคฆ์กับเดชบารมี คู่แปดเป็นน้องเบียร์กับเพชรสำโรง คู่เก้าเป็นยอดจริงกับมงคลทรัพย์ คู่สิบเป็นแก่นเพชรกับรถถัง คู่สิบเอ็ดเป็นพลังหนุ่มกับเพชรเมืองไทยครับ ส่วนคู่สิบสอง สิบสามรีบมาแจ้งครับ จะได้ลำดับให้ชก
แล้วก็นักมวยที่ชกเสร็จนะครับรับค่าตัวจากทีมงานโปรโมเตอร์เจ้าภาพเลยนะครับ ชกเสร็จรับเลยครับไม่เหมือนร้อยเอ็ดครับ
โอ้นี่ครับได้ลูกมะนาวมาหนึ่งลูกแล้วน้ำเงิน
โอ้
เดี๋ยวก็จะกลายเป็นลูกส้มโอครับ ตอนนี้
แต่หน้าตามันยังเฉยนะ โอ้
<laughs>
รถถังนี่มันเฉยจริงๆครับเจ้านี้
อ่าดูรถถังรถถังต้องลุยอยู่แล้วชื่อรถถัง
เออสามยกครับสามยกนะฮะ
เออ
เออเอาแต่ต้นนี่ไม่มีคะแนนครับต้องออกอาวุธเอานี่มันมาแล้วรถถังก็ขาดฟันศอกครับฟันห่างไปนิดนึง ย้อยน้อย เสียงเชียร์กำลังใจเต็มเปี่ยมครับย้อยน้อย เออเนื่องจาก หากระจับไม่ได้ครับเนื่องจากอ๋ำนี่ไฟพิเศษครับ เออกระจับหายืมแล้วใส่ไม่ได้ครับ กรรมการอาจารย์สำราญโสธร เอา โอ้เข้ามาแล้วย้อยน้อย เอา ใส่เลยครับ
ย้อยน้อยกับย้อยใหญ่
อ้าว โอ้ไอ้ย้อยน้อยนี่ไม่น้อยนะ อ้าวแลกกันแล้วแลกกันแล้ว นี่รถถังแทงซ้ายไปมาตามนี่ย้อยน้อยนี่พยายามจะปักด้วยศอกครับอ๋อลุยแล้วรถถัง นี่เอาไม่เกรงใจเจ้าถิ่นแล้วตอนนี้ โอ้ย้อยน้อยเออรู้สึกหน้าตาเนี่ยอ้าวศอกสวนแล้ว โอ้หัวโนแล้วไม่เข็ดใช่ไหมไม่เข็ดใช่ไหม เอ้ ย้อยน้อยบอกอย่างนั้นครับไม่จะเอาอีกสักลูกไหมมะนาว แต่รับที่มีร่มเย็นครับมีร่มเย็นมาแล้วมีสบู่ นี่ทีมงาน นะครับนี่ร่มเย็นครับค่ายดียี่ห้อดังเสียวินวิญญาศรีธัญลักษณ์นะครับ ต้อนรับด้วยนะครับเสียวินดูแลผู้บรรยายด้วยครับ
เออรวยรวยเละเลยครับโปรโมเตอร์วินหยัดโชคดีมาก
โอ้แบ่งกับนักมวยแล้วนี่สองแสนมีละหัวหน้าคณะ ยังไงก็ดูแลผู้บรรยายด้วยนะครับเสียวิน อ่ะ โอ้คนกันถล่มได้ธนูเพชรเนี่ย
ร้อยหกสิบหนึ่งครับร้อยแปดสิบหนึ่งครับโอ้โห นี่ลูกหลานบ้านเราดีใจด้วยครับกับโปรโมเตอร์ วินหยัดศรีธัญรัตน์นะครับที่ ลูกน้องในสังกัด ไม่ธรรมดาครับ
อ่าแล้วก็ต้อนรับนะครับหลานชายนะครับอ่า ไอ้เทิดเกียรติสิทธิ์จ่าแน่นะครับนี่ก็จะมี รายการมวยดีนะครับมา วันที่สิบเมษายนนะครับงานอุทิศส่วนกุศลให้กับพี่ พี่ดาบตำรวจสุริยาทองสุขนะครับผู้ล่วงลับนะครับ ก็จะมีการเปรียบมวยในวันเสาร์ที่จะถึงนะครับ
เออ
โลโลโลในวันเสาร์ที่สิบแปดนะครับแฟนๆก็หัวหน้าคณะนักมวยเอามวยไปเปรียบที่บ้านน้อยนะครับ น้องคำน้อยตำบลคำเนียมกันทรารมนะครับที่สิบแปดนะครับ
เอออ่ะใกล้ๆกับบ้านรุ่งภูธรนั่นแหละ อ่ะมาอาจารย์สำราญเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ครับยกสุดท้ายครับ ย้อยน้อยกับรถถังครับใครกินใคร ขานอกว่ากันไปกองกลางไม่มี รถถังมายกนี้ต้องเดินเร็วต่อยออกอาวุธแล้วครับ
ยกสามยกสุดท้ายนะครับ ย้อยน้อยมุมแดงรถถังน้ำเงิน เออเอาทีมครับย้อยน้อย เอออาจารย์สำราญเนี่ยบอกว่าไม่ย้อยน้อยแล้วครับเออเต็มกำเลยครับเต็มกำเบลอเลย เออใส่ก็จับไม่ได้ครับ
โอ้แกจะเล่นท่ายากแล้วครับรถถัง
น้ำเงินนี่ก็มีเสียกรพญาไก่บินสมมาตรกรพญาไก่บิน อ่ะทีมงานจากหนองแปนอำเภอนาเยียนะครับอุบล เอ้ไม่มีเดิมพันนะไม่มีเดิมพัน โอ้ ทั้งคู่บอกว่าอยากไปเจอกับสุดยอดศิษย์ครูอินครับ
ตัวต่อไปกระเบนขาวกับ เพชรน้องนิวนะครับ เดินขึ้นเวทีนะครับ
เพชรพลังหนุ่มนะครับไปที่รถเครื่องเสียงนะครับแต่เป็นผมมาลำประพิษด้วยเพชรพลังหนุ่ม โอ้
อ่ารอผลอย่างเป็นทางการครับ สมเพียรชัยสุวรรณครับ ชัยวิวัฒน์ชัยนรงค์ คำตอบสุดท้าย
โอ้ เพชรสลับเป่าชนะแล้วย้อยน้อย โอ้ โอ้บังบอไลเลยผ่านเนาะเพชรเนาะ
เสียกรจะเอา